ขอเชิญสมาชิกทุกท่านเข้าร่วมโครงการลดโลกร้อน รับโปรโมชั่นรับพระสมเด็จวัดระฆังมูลค่าหลักล้าน ในมูลค่าร่วมบุญหลักหมื่นนะคะ มาชมเงื่อนไขวิธีง่ายๆนะคะ ในการเข้าร่วมโครงการค่ะ เพียงแค่ท่านเลือกผลิตภัณฑ์ลดโลกร้อน หนึ่งในสามผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์ชุดที่หนึ่ง ปุ๋ยอินทรีย์คาร์บอนชุดเล็ก สำหรับครัวเรือนชุดละ หนึ่งพัน บาท สิบ ชุด มูลค่า หนึ่งหมื่น บาทค่ะ รับถังเคลือบอลูมิเนียมไซส์เล็ก และซิลิคอน ห้าสิบ กิโล หนึ่งถุงค่ะ ผลิตภัณฑ์ชุดที่สอง สั่งชุดผลิตปุ๋ยอินทรีย์คาร์บอนชุดกลาง ภาคการเกษตรชุดละ สองพัน ห้า ชุด มูลค่า หนึ่งหมื่น บาทค่ะ รับถังไซส์ใหญ่ และซิลิคอน ห้าสิบ กิโล หนึ่งถุงค่ะ ผลิตภัณฑ์ชุดที่สาม สั่งชุดบำบัดน้ำเสียในครัวเรือนชุดละ สามพัน ห้า ชุด มูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ได้รับถังสามถัง ฝาครอบหนึ่งฝา ด็อกเตอร์คลีนหนึ่งขวด ออกซิเจนหนึ่งชุด และฟองน้ำสองชิ้นค่ะ และเงื่อนไขในการเข้าร่วมโครงการลดโลกร้อน รับพระสมเด็จหลักล้านค่ะ ข้อที่หนึ่ง สั่งชุดผลิตภัณฑ์หนึ่งในสามชุดที่ท่านชมเมื่อสักครู่นี้นะคะ ข้อที่สอง จัดส่งชุดผลิตภัณฑ์คาร์บอนที่ท่านเลือกให้กับสมาชิกของท่าน ต้องทำการแจกให้ฟรีนะคะ พร้อมทั้งอธิบายวิธีการทำปุ๋ยอินทรีย์คาร์บอนในช่อง YouTube ได้ค่ะ ข้อที่สาม ส่งรายชื่อที่อยู่เบอร์โทรของสมาชิกที่ท่านนำไปแจก มาที่ศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินสาขาชลบุรี ทางช่องทางเพจ Inbox Email Address หรือ ไลน์ โอ เอ ของศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดิน สาขาชลบุรีได้ค่ะ ข้อสุดท้าย ท่านนำรายชื่อที่ส่งมาให้ทางศูนย์ มาแลกรับพระสมเด็จวัดระฆังหลักล้าน พร้อมใบรับรอง ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง ในราคาร่วมบุญที่พิเศษจริงๆ อยู่ที่ สามหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ท่านสามารถไปชมวิธีการในโครงการต่างๆได้ใน คิว อาร์ Code ที่เพจศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดิน สาขาชลบุรีนะคะ สแกน คิว อาร์ Code ก็จะได้ทราบโครงการต่างๆของศูนย์แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
อุเรสัพพคุณากโร หัตถเยเมอนุรุทโธสาริปุตโตจะ ทักขิเน โกนทัญโยปิธิภาคัสมิง โมคคัลลโนจวามเก